คำเตือนสำหรับรายการนี้ ผู้ดีมีคุณธรรม ไม่เหมาะแก่รายการนี้สำหรับใครที่ไม่อยากดู ก็ต้องดู
นะจ๊ะด้วยความปรารถนาดีจาก CSC
永遠なんてないと言い切ってしまったら、あまりにも寂しくて切な世界と気づくことができたなら What will we
สวัสดีครับท่านอยู่กับผมในรายการ Classic Gamer นะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกมไอ้เนี่ยทูคลิซิต ครับ ก็คลิปแรกก็ขอให้เป็นเกมแฟลชเลยนะครับ เพราะว่า เครื่องมันกากอ่ะ ก็อยากจะรีวิวแล้วใครอยากทำมา ต้องเข้าใจนะครับ ไปกันเลย อะไรพวกวัตีนจากรถว่า โอ้ย อะไรเนี่ย มาทำเยอะแยะ ใครกวนตีนอย่านะอย่าให้กูรู้นะกวนตีน มึงใช่ไหมไอหาไม่ใช่ครับ นี่ไอหานี่แน่เลย ไม่ใช่ โอ้โหแม่งขี้เต่าไอสัตว์ ขี้เต่า กดแม่ง อย่าค่ะอย่า เอาลูกโป่งแม่งเอ้า มึงกดตะเพียอะไรเนี่ย ไอ้นี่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  ไอ้เจ้า เฮ้ย ขออ้าวอ้าว เนี่ยไปดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยเจ้านกเจ้านกเจ้านกเสร็จเอ้า มึงมองกูทำไมโอ้โห ไม่ดีสุขภาพจ๊ะ ขอเป็นลูกโป่งเจ้า ไม่ได้ครับ เฮ้ย โอ้ยยัง นี่ไอหานี่หานี่เฮ้ยเจ้า เฮ้ย แม่งไม่มีอะไรเลย เนี่ยเอาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยนี่ กูมีแต่ลูกโป่งเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เจ้า อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน จี้แม่ง ไม่ได้เว้ย คุณแอ๋ ฝรั่งฝรั่งกินไอ้หนูกินซะ อยู่เลยครับงบงบงบนี่ลูกโป่ง เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า โอ้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เอ้ยลูกโป่งลูกโป่ง งับงับ เหี้ย ลูกโป่งพ่อโอ้โห มาฝรั่งสุดยอดเลยคลาส อะไรอีก ลูกบอล ลูกบอล ไม่มีการตอบรับอ่ะขี้เต่า ขี้เต่า หมาน้อยหมาน้อยหมาน้อยไม่ได้ เอาไอ้นี่ไม่ได้ โอ้ ถือไอ้หานี่โอ้โหแม่งตายอย่างฟินไอ้สัตว์ ทิ้งแม่งอ๋อนี่ ลูกบอล อะไรวะไอ้เหี้ยนี่ก็แม่ง ขอเป็น ผมอย่างนี้นะ เฮ้ยจะ เฮ้ย แฮ่แฮ่แฮ่รู้สังเกตที่หมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะ งับฮะ what the <laughs> ดูหมาดูหมา ต่อ what the อุ้ยจะอ้าวไปแล้ว เฮ้ย มาทำไมเนี่ย คุณแมงมุม ไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กลัวแมงมุม คุณจะ ไอ้เหี้ยเกลียด โอ้โหแม่ชีร้อนรัก อ๋ออ๋อคนต้นไม้กับแม่ชีใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเจอ อ๋อนกมาทำรังเอาไอ้เหี้ยม เก็บแม่ม เก็บแม่ม อะไร โอ้โหเราไม่นก ไอ้สัตว์ โอ้โห เฮ้ยอะไรอะไร ร้องหาพ่อมึงเหรอ วู้ วู้ขอบ้าง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์ เอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ยหายไปไหนโอ้ยเฮียมึงดรอปไปด้วย โอ้ยโอ้ย ไม่เด็ก ไม่ เฮ้ย ไอ้ที่เราเอง อย่าอ้าวอย่า ไหนวะกดตรงไหนกดลูกโป่งโป่งไม่ได้ ว้าวคุยไง อย่ากัด กดตรงไหนกดตรงไหนกดตรงไหน กดตรงไหนกดไม่ได้ โอ้ยอย่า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  อย่าอย่าอย่าเอ้ยเอ้ยจะ นี่เป็นไงกูมีดาบอาถรรพ์ เป็นไงเป็นไงแม่งกลัวกูเหรอ กลัวเหี้ยอะไรทำจับเชี่ยต่อยต่อยตบตบ ตบไม่ได้เว้ย เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้เจ้า อะไร ตุ้ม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  ตุ้มตุ้มตุ้ม ล็อกล็อกล็อก ล็อกใช่ไหมล็อกตีไหม เอาไอ้หานี่ โอ้โหแม่งล็อกไอ้สัตว์เอากูจะเอา หายแล้ว ล็อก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 พ่อมึงเหรอ กดไม่ได้ เอ้ย รู้สึกว่าจะนี่กว่าเพื่อน เออฮือล็อกพ่อมึงสิไปไป โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยมึงยา คุณครับคุณค่าช่วยหน่อยค่ะไม่ได้ไม่ได้ ตรงไหนวะแม่ มึงยาไอ้สัตว์พุ่ง พุ่งมึง กดตรงไหน What the fuck รอกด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 ไม่ได้เว้ย อย่าไอ้สัตว์ อย่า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 เฮ้ย คุณค่ากดตรงไหนต่อค่ะกดตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงไหน What the fuck อะไรเนี่ยกดตรงไหนเนี่ย กูเริ่มจะงงกับมึงแล้วนะ อย่าอย่าอย่าอยู่ไหน ไอ้สัตว์ดูมันมองดูมันมองครับดูมันมอง ตรงไหนวะตรงไหนเฮ้ย ฉันจะไม่รอแล้วนะฉันจะไม่รอเธอแล้ว กดตรงไหนวะ เฮ้ยเอ้ยจะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวะกด เจออะไรตรงนี้สาวะ อุ้ยโอ้ เย็ด จะ อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัส โอเค โอ้ยไปหมดเลย โอ้ยไอ้ โอ้ยสัตว์เกือบต่อยหน้ากูโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าค่ะอย่าอย่าไอ้สัสดูวะ เหี้ย อ๋ออ๋ออ๋อกูมีนี่เป็นไงเฮ้ยอ้าวเย่ พี่เจออะไรโอ้ยแซนด์วิชโอ้ยเด็กแบบเด็กโอ้ยแบบโอ้ยไอ้สัส ไปแล้ว แม่งยังงงเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบมาแค่นี้ครับอ๋อลืมแนะนำไปผมมิสเตอร์เพนกวิน สวัสดีครับ
Oh yeah.